ต้องถือว่าเป็นการแถลงข่าวสำคัญ2เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นการแถลงผลการปฏิบัติการ ปิดล้อมตรวจค้นครั้งสำคัญภายใต้ยุทธการที่เรียกว่า Sunrise at จอมทองนะครับ เนื่องจากมีการเปิดปฏิบัติการนะครับที่ที่ว่าการเขตอำเภอจอมทองตั้งแต่เวลาตี 5อีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นการสัมมนาร่วมกันกับผู้ประกอบการที่เป็นแหล่งพักยาเสพติดทั้งสิ้นรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านประมาณ 3,000 กว่ารายนะครับ ในส่วนแรกนะครับอยากจะเรียนแค่ว่า เป็นการสนธิกำลังร่วมกัน 3 ส่วนใหญ่ๆคือ 1 ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยตำรวจภูธรภาค 5 เป็นกำลังหลัก เสริมด้วยกำลังจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนส่วนหนึ่งกองกำลังผาเมืองของทหารอีกส่วนหนึ่งฝ่ายปกครองอีกส่วนหนึ่งและกำลังจากปปส.อีกส่วนหนึ่งนะครับปฏิบัติการรวมทั้งสิ้น 3 จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและพะเยาเขตอำเภอที่รับผิดชอบทั้งสิ้นทั้งหมด 18 อำเภอเป้าหมายทั้งสิ้น 291 เป้าหมายนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับสามารถดำเนินการจับกุมนะครับซึ่งจะแถลงผลการจับกุมภาพรวมนะครับจับกุมผู้ต้องหารวมทุกข้อหานะครับทั้งผลิตนำเข้าครอบครองเพื่อจำหน่ายทั้งสิ้น 326 รายนะครับมียาบ้ารวมทั้งสิ้น 1,390,000 เม็ดมีเฮโรอีนนะครับประมาณ1กิโลมียาไอซ์ 5.5 กิโลมียาอียาเคและสามารถยึดทรัพย์มูลค่าทั้งสิ้น 10,753,000 และในจำนวนทรัพย์ที่ยึดนั้นมีรถยนต์ 8 คันนะครับซึ่งจอดอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีจักรยานยนต์มีบ้านพร้อมที่ดินมีทองคำหนัก 20 บาทและมีเงินสดที่สามารถยึดได้อีก 3,560,000 นอกจากนั้นยังพบความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนได้แก่ปืนอาวุธสั้น 12 บอกปืนอาวุธยาว 19 กระบอกกระสุนปืนต่างๆอีก 145 นัดนับเป็นการปฏิบัติการครั้งสำคัญของตำรวจภูธรภาค 5 ภายใต้นโยบายของท่านประธานคือร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุงและพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับขอเรียนนะครับว่านอกจากผลการจับกุมทั้งหมดแล้วยังสามารถจับกุมเครือข่ายรายสำคัญอีก 2 เครือข่ายเครือข่ายแรกนะครับเป็นการหักหลังคดียาเสพติดแล้วฆ่ากันเองนะครับเป็นการหักหลังคดียาเสพติดแล้วฆ่ากันเองสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 5 รายอีกรายหนึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดซึ่งมีการขยายผลมาตั้งแต่ 26 กรกฎาคมของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดคือกลุ่มมงสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้านะครับรายละเอียดนะครับผมจะให้ท่านผู้การสืบสวนชี้แจง
กับเรียนท่าน ดีนะครับสำหรับผู้ต้องหาคดีฆ่าแจ้งว่าฆ่าคดียาเสพติดเนื่องจากว่า นายปิยวัฒน์นี่เป็นผู้จ้างวาน ประชันนี่เป็นผู้จ้างวานครับประชันนี่เป็น และเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเป็นสมาชิกอบตเป็นประธาน
ยาเสพติดเนี่ยก็ขอนำเรียนเครือข่ายของกลุ่มม้งสันสลีที่อำเภอเวียงป่าเป้านะครับก็ตั้งแต่มีการจับ 500,000 เม็ดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2555 แล้วก็พบว่าผู้ต้องหาคือในกี่แซ่ว่าในสมยศเป็นปีญาตินะครับกับพวกนะครับเป็นกลุ่มคนในหมู่บ้านนี้ แล้วก็ได้เฝ้าติดตามพฤติการมาโดยตลอดนะครับก็นำไปสู่การจับกุมยาจำนวน 500,000 เม็ดนะฮะเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม และจากการจับกุมครั้งนี้เองก็นำไปสู่การยึดเงิน 7,500,000 บาทที่ท่านได้ไปแถลงข่าวมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับและเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับเราก็ทำการจับกุมนายปัญญาสว่างชาตินะครับ ซึ่งเป็นพ่อของผู้ต้องหาในส่วนนี้2 คนได้ยาบ้า 300,000 เม็ดนะครับและอีก
มันไม่รู้เหมือนกันปึกละสี่ละสี่
3 วันต่อมาเนี่ยเราจะสืบจากพฤติการที่ลักษณะคล้ายคลึงกันก็คือเมื่อมีการเอายาไปส่งแล้วเนี่ยจะมีการไปรับเงิน
อันนี้ก็ 40,000
ก็ตรวจสอบแล้วมีการจับกุม 20 มกราคมนี้ว่าแสนยาคุณนะครับ เป็นผู้รับจ้างครั้งละ 100,000 บาททำมาแล้ว 3 ครั้งครับเรื่องนี้ครับจำนวน 3,500,000 บาทมันจะเป็นปึกละ
3,500,000
400,000 400,000 แล้วก็ 40,000 40,000 ครับแล้วก็ใน
มันแปลกในที่ปึก500,000
ปึกละ 400,000 ครับ
อ๋อนี่คู่ แต่ว่ามันไม่ใช่
ครับแต่ก็จะเป็น4หมดแล้วอันนั้นก็เป็น 40,000 40,000 40,000 ครับผมเสร็จแล้วก็ในวัด
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ซัดทอดครับว่าเป็นคนจ้างครับไม่ใช่ครับ
อันนี้ผู้ต้องหาหรือคนจ้างคนจ้าง
อันนี้สรายุทธเป็น เมื่อวานนี้ศาลได้อนุมัติให้ออกหมายจับแล้วก็ไปค้นบ้านสรายุทธเมื่อวานนี้ก็ได้รถมา4 คันนะเป็น BM ใหม่ๆเลย520 คันหนึ่งแล้วก็เป็นรถกระบะและรถมอเตอร์ไซค์ของกลางเป็นเงินเป็นทองมาครับ ก็มีทองคำมีนาฬิกาโรเล็กซ์ครับ ต้องให้ท่านดูครับ
แพ้
อันนี้เป็น นี่ยังเปิดไม่ได้ฮะอันนี้ที่บ้านเขาครับ บ้านเขาที่หมู่บ้านเขาเป็นหมู่บ้านของเฉลี่ย นี่ครับนี้ไปตรวจค้นเรียบร้อยฮะเนี่ยได้ของมาจากบ้านเหล่านี้ครับ ครับพอดี ยังเปิดไม่ได้ ครับนี่เป็นผู้ต้องหาของพิษณุโลกเมื่อ2 ปีที่แล้วครับแล้วก็พอดีสู้คดีหลุดมาได้ลักษณะของใช้เหมือนกันนะตัวนี้ฮะ
ถูกจับที่วัดโบสถ์ 110,000 เมตรครับ
วัดโบสถ์
ครับ
ครับผม
สู้คดีหลุดมาเมื่อปี
ครับ
54
พอดีมันใช้เหมือนกันนะลักษณะจ้างแบบนี้ครับ
ศาลไม่ฟังเรื่องโทรศัพท์ติดต่อ เพราะว่าใช้ลักษณะของการใช้จ้างวาน